ถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปุ๊บตอบปั๊บ อ่ะเลือกมาชุดหนึ่งสองสามชุดไหน
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งถามแล้วห้ามคิดนะ ตอบแล้วตอบเลยนะ สีขาวหรือสีดำ
ขาว
ภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ชาบูหรือปิ้งย่าง
เอ่อชาบูชาบู
หาคิดนานอย่าคิดนาน ไอโฟนหรือซัมซุง
เอาที่ใช้ซัมซุง
โอเค เงินหรือทอง
เอาทอง
ทอง นกแก้วหรือนกยูง
นกแก้ว
แว่นสายตาหรือแว่นกันแดด
สายตา เพราะตอนนี้ใส่
เฉียงเฉียงหรือเฉียบเฉียบ
เสียงเสียงหรือเสียบเสียบ
วี อ่า
เสียงเสียงเดี๋ยวาเสียบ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 มันเฉียวเฉียว
เฉียงเฉียง สิ่งที่อยากทำในอนาคต
อยากรวย
อยากบอกอะไรกับเราในอดีต
อ่ะคิดหนักเลยเนี่ย
อะไรอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะถามปุ๊บตอบปั๊บ
เอ่อ ลงวิชาใหม่
โอเคถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บห้ามคิดเยอะ
ถามปุ๊บ
ชุดสองหรือสาม
ฮะ
ชุดที่สองหรือชุดที่สามมีสองชุด
เอาสองอะ
เอาสอง
กบเอาชุดอะไรไป
ชุดหนึ่งอ่า
อ่าสอง
วงกลมหรือวงรีเลือกมา
วงกลม
วงกลมจักรวาลหรือจักรยาน
จักรวาลเนี่ย
ผีเสื้อหรือผีสิง
เอาผีเสื้อเดี๋ยวา
indoor หรือ outdoor
อินดอร์
indoor ขึ้นบนหรือลงล่าง
เอาดอก่อนเลยเอาอะไรนะ
ขึ้นบนหรือลงล่าง
ขึ้นขึ้น
ขึ้น <laughs> สายลุงหรือสายไหม
ใส่ลุงใส่ลุง
สายลุง เปรี้ยวหรือแซบ
ฮะ
เปรี้ยวหรือแซบ
เอาแซบด้วยมันมีหลายรส
นี่ นรกหรือสวรรค์
สวรรค์เลยจ้ะ
ใครที่คน ใครคือคนล่าสุดที่โทรหา
โทรหา
ไอ้นี่
ไม่ไม่โทรหาใคร
ไม่รู้ ใครคือคนล่าสุดที่โทรหาที่โทรหาเรา
ไอ ไอ สุริยาสายกองสี
คนล่าสุดที่โทรมาหาคุณ
ก็แมงนั่นแหละ
ถามปุ๊บตอบปั๊บห้ามคิดเยอะโอเคนะ ห้ามเลือกแล้วจุดที่สามปากกาหรือดินสอ
เอาปากกาปากกา
ปากกา ทองหรือเพชร
เอาเพชร
เพชร น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
เอาน้ำเค็ม
น้ำเค็ม เสือหรือสิงโต
น้ำก่อยนะ
เอาสิงโต
สิงโตเหรอ่ะด้านหน้าหรือด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลัง <laughs> อมหรือดูด
อม
อม ผ้าห่มหรือผ้าเช็ดตัว
ไปเช็ดตัวดีกว่า
ผ้าเช็ดตัว จริงใจหรือใส่ซื่อ
ยิงใส่ซื่อ
ใส่ซื่อ ถ้าคนรวยสิ่งแรกที่จะซื้อคือ
ผู้สาว
ตุ๊กตายางเนี่ยฮะตุ๊กตายางเนี่ยเหรอ
ประเทศที่คุณอยากไปที่สุด
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น